หลังจากลงน้ำมันแล้วแล้วก็ใช้กัวซานะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าทรงไม้กวาดเนาะ เพราะว่าด้ามมันจะเหมือนไม้กวาด นะคะ ก็กัวซาแบบนี้ได้เลย กัวซาตัวนี้จะไม่ได้เน้นยกกระชับผิวมากนะคะ จะเป็นการกัวซาเพื่อกำจัดพิษนะคะ ต่างๆ อย่างเช่นใครที่มีผังผืดนะคะ ที่ตาม หน้าผากนะคะ หรือว่าตามช่วงแก้มอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นผังผืดเป็นก้อนๆ เป็นไตๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้จะแตกต่างกับการกัวซา ด้วยหินนะคะ ด้วยหินแผ่นนะคะ เพราะว่าหินแผ่นเนี่ยมันจะยกกระชับหน้าขึ้น แต่ตัวนี้มันจะเป็นการกัวซาเหมือนเขี่ยเส้นสะกิดเส้นนะคะ แล้วก็กระตุ้นการหมุนเวียนเลือดมากกว่านะคะ นี่อันนี้ก็กดจุดเขี่ย นะแต่จะไม่ได้ยกกระชับหน้าดีเท่ากับตัวหิน เพราะว่าตัวหินเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แผ่นใหญ่เวลาเรานาบอ่ะ มันก็จะยกกระชับหน้าขึ้นอย่างนี้ได้ดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนการสะกิดเส้นเขี่ยเส้นคลายผังผืด เราจะใช้ตัวนี้ร่วมกับนะคะหินกัวซาก็ได้นะคะ โดยการใช้ตัวแผ่น เอาไปดูการใช้ตัวเนี้ยก่อนนะคะ ก่อนที่จะใช้หินกัวซานั่นเองนะคะ